จะเอาไหม ฮะ เออ
มามาแม่อุ้มเอานะ เอาไหมคะ เอาไหมคะ โอ้เดี๋ยวแม่อุ้มเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่อุ้มเนาะ โอ้โห อุ๊บอุ๊บอุ๊บนี่ไง
<laughs>
เอาไหมคะ
เอื้อมไม่ถึง
เอาไหมคะ
เอื้อมไม่ถึง
มันไม่ถึงอีกแล้ว อย่าตดนะลูก
<laughs> เอาถึงอีกแม่ยืดอีก ยืดอีก ยืดอีกจับ ยืดอีก <laughs> ไปแล้
ไปแล
วไอ้เอื้อนไปแล้
้ว เขาไปแล้ว
ว
จิ้งจกไปแล้ว น้องไปกินอาหารดีกว่านะคะ นะคะ <laughs> ไปกินอาหารยี่จูอ่ะ ปูนไปกินอาหารแล้วนะโมนะ
เนี่ยดิ
มานะ
ไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจ